เห็นบ่ สวยงามบ่ ดูเขาตั้งรถ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายอยู่กับเล็กค่อยประดู่พี่น้อง สีผ้ามาแล่สะโพกโดกดากวิธีแล่สะโพกโดกดาก ฟังนี่เด้อฟังว่ามีหาง ผู้ใดอยากไปแล่เบิ่งไว้ วิธีการแล่ วิธีที่หนึ่งเริ่มมามา บ่เว้าหลาย มีดเลาะไป ที่แล่ไปเรื่อยๆเด้อบ่ได้เล็ง ผู้ใดไปเห็นก็ซูมเอา ตัดขาโจ้ ตัดขาโจ้ ขาโจ้ หางปุ๊บ ของผมแท่งแบบนี้แล้วแต่ผู้ใด แล้วแต่ผู้ใดถนัดจังใดนี่ผมปุ๊บหันปุ๊บนี่เห็นบ่ หางงัดหาง นี่ละมองนี่ละมองคอมือดูดู กระดูกหาง อันนี้กระดูก แว่นตา เขาเรียกแว่นตาวิธีการแล่เบิ่งมาดด วิธีการแล่ แล่แบบบ่บ่บ่ตัดต่อเด้อ เจ้า อันนี้แว่นตา เนื้อติดไปหน่อยนึงนะ เกลี้ยงไรเขาก็สิบ่ซื้อละ บ่ไป อันนี้กระดูก กอบแก็บแก็บหลัง วิธีเขาตั้งออกมันที่มีเศษหนึ่งเศษหนึ่งอยู่เทิงผิดไปลืมลืมบอก เส้นปาดอยู่เศษหนึ่งเทิง เทิงสุด แล้วก็เอามีดฉีดก็เลย ชิด อันนี้เอาตะตุ่มออกพร้อม ต่อต่อต่อ อืม หนึ่ง ปัว เห็นปะ สวยงามปะ ดูเขาตั้งรถ นี่แหละ วิธีการแล่ขาหลัง คันนี้ประโยชน์กดไลค์ให้พร้อมกดแชร์ให้แน่กดติดตามให้นำ วิธีปอกมาเบิ่งปอก ขานี่ยังสวยเลยแดงงาม แห้งดีกิ๊ก วิธีปอกเขาปอก อยู่นี่เขาปอกมันปอกนวลๆมันๆ ขึ้นมันชั้นสอง หูว่าชั้นสอง ชั้นสอง นี่ชั้นสอง เสร็จ เสร็จแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวแล้ว มันชั้นสองมันบอกมีชั้นเดียวเออ เห็นไหม มาดูมีดหวานๆ ฟุด วู บอกเลย เนียนกิ๊ก เนียนกิ๊ก เอาไปย่างก็แซ่บเลย มันสันเขาเอาไปย่างขายอันนี้แหละ ริ้วเป็นเส้นเอาไปย่าง อืม ทีเดียวเห็นไหม ทีเดียวโหสวยงาม คืนมีหน่อยเดียว คืนมีหน่อยนึง มีดมันบ่เต็มแผ่นหุ่นน่ะเห็นป่ะมันแหลกบ่ได้ต้องมีดใหญ่กว่านี้ ข้าจะที่เดียว มีดมันบ่สุด มีดมันไม่สุด ฟู สวยงามนี่ มันสันเขาเอาไปเฮ็ด เนื้อย่าง หนังสัน เอาไปทำลาบ วะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม อย่าลืม มีประโยชน์ กดไลค์ให้พร้อมกดติดตามให้พร้อม อยู่ก็เล็กค้อยประดู่เหมือนเดิมไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย